สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับนะครับ การเทียบรุ่นระหว่าง Hiluxchamp ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ฝั่ง ขวามือของเรานะครับ สีขาวเนี่ย จะเป็นในเกรดรุ่นของตัวแชสซีนะครับ ที่ไม่มีกระบะท้ายมาจากโรงงานเกียร์ manual นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับจะเป็นในเกรดรถของเกียร์ออโต้นะครับที่มีกระบะท้ายมาจากโรงงานแล้วนะครับผมต่างกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูความต่าง
ว่าระหว่าง 2 รุ่นนี้มีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ แล้วก็ เลือกใช้แบบไหนสำหรับธุรกิจของคุณนะครับ ที่คุ้มค่านะครับสำหรับรถ 2 รุ่นนี้นะครับผมนะตามชมครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกับกันที่ตัวรุ่นของ Hiluxchamp ที่เป็นในเกรดรุ่นของรุ่นแชสซีก่อนนะครับ ในรุ่นแชสซีเนี่ยนะครับรุ่นนี้ ที่เอามาให้ดูก็คือเป็นเกียร์ manual นะครับผมนะเป็นเกียร์ manual เลยนะ การใช้งานนะครับต่างๆก็คือคุณสามารถเอา ตู้นะครับ หรือเอา กระบะไปใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งจะประหยัดกว่าตัวปกติเยอะมากนะครับ เยอะมากเหมือนกันนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 517,000 บาทนะครับสำหรับในรุ่นนี้สีขาวนะครับผมนะอันนี้สีขาวจะอยู่ 517,000 บาทนะครับ ก็จะได้ในรูปลักษณะแบบนี้มาเลยนะครับ ก็มี ตัวรถมาให้นะครับ พร้อมด้วยนะครับ ที่เป็นแชสซีอย่างนี้ มีหูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ มีหูนะครับ จุดยึดต่างๆ มาให้ครบนะครับผม แต่รุ่นนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ เราแค่เหมือนจิ๊กซอว์ครับรถพวกนี้จะเหมือนจิ๊กซอว์ที่สามารถใส่ในเกรดของ อะไรก็ได้นะครับ ที่เอาไปใส่ต่อตู้เสริมแหนบ ตู้แห้ง ตู้แช่อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่กับรุ่นนี้ได้เลยนะครับแหนบมีมาให้นะครับนี่ นะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับ ซึ่งสามารถบรรทุกได้ตันกว่าๆเลยนะครับแหนบอันนี้นะ ล้อยางนะครับ ยางก็เป็นยางสำหรับบรรทุกเลยโดยเฉพาะนะครับ ที่เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับ Bridgestone เนี่ยเขาจะมีข้อดีของเขาก็คือในการบรรทุกอะครับนะบรรทุกได้ดีแล้วก็ยางจะไม่บวมง่ายนะครับนะจุดยึดต่างๆ ไฟท้ายเห็นไหมไฟท้ายมีมาให้นะครับ มีมาให้พร้อมที่ใส่ป้ายนะครับผมเวลาคุณเอาไปดัดแปลงก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ก็มีปลั๊กนะครับ เวลาจะเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยมีปลั๊กมีอะไรสามารถที่จะไอ้นี่ได้ยางอะไหล่มีติดมาให้นะครับ ติดมาให้ครบ นะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างฝั่งนี้บ้าง ที่เติมน้ำมันนะครับ แต่ว่าตัวเติมน้ำมันเนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ว่ายังใช้ระบบกุญแจ ไขอยู่นะครับ นี่ถึงจะเอาฝาน้ำมันออกได้นะครับกันไว้นะ หลังจากเราดูภายนอกไปแล้วสำหรับรุ่นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ รุ่นสีขาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามชมได้เลยครับ ในเกรดรุ่นสีขาวนะครับก็ Hiluxchamp ในตัวของแชสซีนะครับรุ่นนี้จะให้มาเป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับ ไม่รวมเกียร์ถอยนะครับผมเกียร์ถอยจะเป็นอีกเกียร์หนึ่งนะครับก็คือเดินหน้า 5 speed ครับนะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ ที่ 150 แรงม้านะครับผมด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับจะออกโทนดำๆนะครับลำโพงมีมาให้แล้วนะแต่ยังไม่มีวิทยุมาให้ถ้าจะติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถสั่งกับทางโชว์รูมได้นะครับเรามีวิทยุของทางศูนย์เลยครับที่สามารถติดตั้งเข้าไปในตัว Pocket Box อันนี้ครับได้เลยนะครับผมนะง่ายๆครับระบบแอร์มีมาให้ครบนะครับ เบาะนะครับเป็น PVC นะครับอย่างดีนะครับนะเบาะเนี่ย ถ้าเป็นในรุ่นแชสซีรุ่นอื่นหรือ บางค่ายนะครับไม่สามารถเลื่อนได้อันนี้สามารถเลื่อนได้ครับปรับได้นะครับผมนะทำให้การขับขี่คนจะตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยปรับได้หมดนะครับ พวงมาลัยก็เป็นยูรีเทนนะครับเป็นยูรีเทนเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง Euro 5นะครับยูโร 5ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ เขม่าไอเสียนะครับจะ สะอาดขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะกระจกไฟฟ้ามีมาให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเลยนะครับ ในราคาที่คุ้มค่าแบบนี้นะครับ 517,000 บาทได้อะไรนะครับนี่เราให้ชมนะครับแต่เราจะไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาแพงกว่านะครับแล้วยังเป็นเกียร์ออโต้ผู้ชายขับได้ผู้หญิงก็ขับได้ครับเดี๋ยวชมรถคันด้านข้างเลยครับ สำหรับด้านข้างนะครับอย่างที่เห็นเลยก็คือมันจะต่างกันนะครับรุ่นนี้จะมีกระบะมาให้ที่เปิด3ด้านได้นะครับรุ่นนี้จะเป็นราคา 584,000 บาทในเกรดรุ่นของเกียร์ออโต้นะครับนะมีทั้งเกียร์ manual มีทั้งเกียร์ออโต้สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Hiluxchamp ช่วงยาวช่วง Hiluxchamp เนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้มีทั้งช่วงสั้นช่วงยาวนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกในการใช้งานเลยนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นช่วงยาวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเกรดรถของช่วงยาวเนี่ยนะครับกระบะนะครับน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามชมได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของกระบะ Hiluxchamp นะครับที่ติดตั้งมานะครับจากโรงงานแต่ว่าในตัวของกระบะ liner ที่เป็นสีดำๆเนี่ยเรามาติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผมนะ กระบะ Hiluxchamp ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือบรรทุกได้เยอะกว่าตัวรุ่นปกตินะลองดูครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่นะ ตัวซุ้มล้อเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาให้สูงกว่าปกตินะครับซึ่งจะไม่เสียพื้นที่ของซุ้มล้อในการที่เราจะบรรทุกรถนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเปิดได้3ด้านเลยนะครับซึ่งสามารถเอาของเนี่ยใส่ง่ายง่ายดายมากครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดจากด้านหลังนะครับก็เปิดปกติครับนะเปิดปกติได้เลยวางได้ เปิดปกติได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราจะเปิดด้านข้างทั้ง3ด้านเราก็เปิดได้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ถ้าคุณจะใส่ของใส่อะไรเนี่ยเราใส่จากด้านนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันมีความที่พิเศษตรงที่คุณสามารถใส่ของโดยที่ พื้นที่ไม่เสียนะครับพื้นที่จะไม่เสียเลยนะครับ liner เรามีแถมให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเราจัดการให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับผมสำหรับ liner นะนี่เห็นไหม มีการรับประกันนะครับ liner อะไรก็แล้วแต่ติดของศูนย์เราจะมีการรับประกันให้นะครับ แล้วเปิดให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับเปิดให้ดูอีกด้านหนึ่ง โอเค นี่ครับเห็นไหมถึงความสะดวกสบายคุณจะเอาไปทำรถแคมปิ้งจะเอาไปทำรถที่มีการบรรทุกตู้แห้งนะครับเอาไปใส่หลังคาต่อเติมขึ้นมาทำได้ง่ายมากครับเหมือนจิ๊กซอว์เหมือนรถที่เป็นจิ๊กซอว์สามารถตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ง่ายมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอีกทั้งนะครับนี่ ด้านข้างของเรานะเดี๋ยวมาดูด้านข้าง มีจุดอะไรที่สำคัญนะครับบางทีการ ขึ้นไป maintenance ด้านบนอะไรอย่างเงี้ยเรานี่มีตัวเหยียบให้ด้วยเห็นไหม นี่ขึ้นไปได้นะครับมีตัวเหยียบแล้วก็มี rack ยึดหลังคานะครับ สองฝั่ง สามารถต่อเติมอุปกรณ์ได้ทั้งหมดนะครับเป็น rack ยึดหลังคาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เหล็กนี้มีความสำคัญนะครับเวลาที่เราบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะ ทำเอาของพาดได้เพราะมีความแข็งแรงนะครับมี rack ที่สามารถต่อเติมได้อีกนะครับผมนะ ประตูเปิดดีไซน์รูปทรงจะมีความคลาสสิกนะครับขับไปไหนก็มีความคลาสสิกด้วยราคาที่ไม่แรงนะครับทำให้รุ่นนี้เป็น รุ่นที่ขายดีแล้วก็กลับมาเป็นที่ยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Hiluxchamp นะครับผมนะ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดู ด้านใน คันนี้บ้างนะครับเป็นไงบ้างตามชมครับ ด้านในคันนี้นะครับก็เหมือนกับรุ่นในตัวของแชสซีเหมือนกันนะครับก็ไม่มีวัดรอบมาให้นะครับก็มีตัวบอก นี่มาให้นะครับ ความเร็วนะครับเท่าไหร่น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยพวงมาลัยเป็นยูดีเทนนะครับนะแล้วก็ เครื่องยนต์เป็นยูโร5เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะแต่ที่สำคัญคือรุ่นนี้พิเศษตรงที่เป็นเกียร์ออโต้ครับผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับสามารถประกอบธุรกิจได้ง่ายมากเลยนะครับด้วยเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะ และก็ราคาที่ ย่อมเยานะครับนะ ส่วนวิทยุเหมือนเดิมครับต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมขึ้นไปนะครับผมตรงนี้อะไรก็แล้วแต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้จุดยึด rack เรามีขายทั้งหมดนะครับถ้าจะติดตั้งเพิ่มเติมก็อธิบายอย่างนี้นะครับว่าในตัว Hiluxchamp เนี่ย มันเหมือนเลโก้ครับจิ๊กซอว์เอามาตกแต่งอะไรตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ด้วยราคาที่พิเศษมากๆนะครับผมนะ อันนี้เห็นไหมเก๊ะติดตั้ง เพิ่มเติมนะครับ อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋วเก๊ะดูดีนะครับ เสาเป็นแบบมือดึง ก็วันนี้นะครับเรามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง2รุ่นนี้นะครับซึ่งความแตกต่างไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันหรอกครับต่างกันที่ ด้านหลังนะครับที่เราใส่กระบะกับไม่ใส่กระบะนะครับอยู่ที่ลูกค้าตอบโจทย์การใช้งานแบบไหนนะครับเพราะว่าการที่ซื้อชัสซีไปเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปถอดกระบะออกไปขายได้ไม่กี่ตังค์นะครับเราก็เอาที่เป็นชัสซีไปเลยนะครับที่สามารถเอาไปต่อตู้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปสามารถที่จะ ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมได้เลยโดยที่ประหยัดงบไป หลายตังค์เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะมีรถนะครับดีๆมาฝากทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากแคมเปญไว้นิดนึงครับแคมเปญของเราก็คือลูกค้าใช้เงินออกรถ 15,000 20,000 30,000 แล้วแต่งบลูกค้าจัดมาได้เลยครับนะเราสามารถทำให้กับลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ